สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผม ทริปวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ อะไหล่ สายพานเครื่องซักผ้านะครับ ร่อง V นะครับเป็นโค้ด A นะครับร่อง V โค้ด A นะครับ ตอนนี้ก็ทั้งหมดที่ทางร้านมีนะครับผมก็จะเริ่มที่ A A ยี่สิบนะครับ A ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ไล่กันไปเรื่อยจนถึง สามสิบเอ็ด นะครับผม นี่นะครับก็เป็นตัวนี้เป็น ร่องร่อง V โค้ด A หมดเลยนะครับผมทางที่ทุกเบอร์ที่ร้านเรามีณตอนนี้นะครับก็สนใจก็ทักแชทสอบถามราคากันมาได้นะครับผมเพราะแต่ละเบอร์ราคาจะไม่เท่ากันนะครับตอนนี้ก็ให้ลูกค้า add ไลน์ ไอ ดี นะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับผม หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมก็ตอนนี้โค้ดสุดท้ายนะครับโค้ด A สาม หนึ่ง นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับสนใจก็ทักแชทกันมาได้นะครับผมย้ำนะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับหรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมต่อ ก็ เป็นโค้ด A ทั้งหมดนะครับตอนนี้มีเบอร์ A ยี่สิบ นะครับแล้วก็มีทุกเบอร์ไล่จนไปถึง A สาม หนึ่ง นะครับ ก็สนใจก็ทักแชทสอบถามกันมาได้เลยนะครับเรื่องราคาเรื่อง ค่าส่งนะครับก็ add ไลน์แล้วคุยกันทางไลน์นะครับหรือโทรสอบถามได้เลยนะครับโอเคนะครับผมทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะครับ สายพานเครื่องซักผ้า ร่อง V โค้ด A นะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณครับ